ข่าวเทคโนโลยีเพื่อการลงทุน รวบรวมโดยไอเดียลงทุน Qualcomm เปิดตัวแบรนด์ใหม่ Dragon Wing สำหรับชิปอุตสาหกรรม ไอ โอ ที เสาสัญญาณ ห้าจี เราคุ้นเคยกับแบรนด์ชิป Snapdragon ของ Qualcomm กันเป็นอย่างดี ล่าสุด Qualcomm เปิดตัวชิปแบรนด์ใหม่ Dragon Wing สำหรับงานภาคอุตสาหกรรม อุปกรณ์ฝังตัว ไอ โอ ที อุปกรณ์เครือข่าย Wi-Fi อุปกรณ์สัญญาณมือถือ ห้าจี Dragon Wing จะกลายเป็นแบรนด์ย่อยตัวใหม่ของ Qualcomm ของชิปที่มีขายอยู่แล้ว โดยแยกเป็นซีรีส์ย่อยๆ ใต้แบรนด์ร่มเดียวกัน เช่นชิปอุปกรณ์ฝังตัวจะใช้ชื่อ Dragon Wing ไอ คิว และ Q ชิปสำหรับอุปกรณ์เครือข่ายโทรคมนาคมจะเป็น Dragon Wing เอฟ เอส เอ็ม คิว อาร์ โอ เอฟ ดับเบิลยู เอ เป็นต้น Nvidia บอกโมเดล เอ ไอ ที่คิดช้าเป็นขั้นตอน ทำให้ความต้องการชิปมีแต่จะเพิ่มมากขึ้น มีประเด็นเพิ่มเติมในช่วงแถลงผลประกอบการไตรมาสล่าสุดของ Nvidia จาก ซี อี โอ เจนเซนหวง และ ซี เอฟ โอ Colette Kress ซึ่งสิ่งที่นักลงทุนน่าจะมีคำถามมากก็คือคำสั่งซื้อชิป เอ ไอ ยังเป็นไปในทิศทางเติบโตหรือไม่ เครสบอกว่าคำสั่งซื้อ จี พี ยู Blackwell ยังเติบโตในไตรมาสที่ผ่านมา คิดเป็นรายได้ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ จากรายได้รวม สามจุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์ เป็นสินค้าที่มีการเติบโตของยอดขายเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัท ในไตรมาสปัจจุบันคำสั่งซื้อ Blackwell ยังคงมีเพิ่มมากขึ้น ส่วนคำถามยอดนิยมนาทีนี้ว่าบรรดาบริษัทเทคโนโลยีที่พัฒนา เอ ไอ จะยังต้องซื้อชิป เอ ไอ เพิ่มหรือไม่ ในเมื่อที่มีตอนนี้ก็เยอะ และน่าจะเพียงพอแล้ว คำตอบของ Nvidia ก็เหมือนเดิม นั่นคือชิปรุ่นเดิมก็ใช้ไปสำหรับการเทรนข้อมูล แต่ Blackwell จะมีบทบาทสำคัญสำหรับงาน Inference ของซอฟต์แวร์ เอ ไอ นั่นเอง อีกแนวโน้มที่ทำให้ Nvidia มองว่าความต้องการชิป เอ ไอ จะไม่ลดลงง่ายๆ คือการพัฒนาโมเดล เอ ไอ แบบคิดเป็นขั้นตอนที่มีมากขึ้น ซึ่งโมเดลเหล่านี้ใช้ทรัพยากรประมวลผลมากกว่าเดิมระดับ หนึ่งร้อย เท่าของที่มีอยู่ เทียบกับโมเดล เอ ไอ ที่ถามมาตอบไว สุดท้ายเจนเซนหวงตอบคำถามว่าการที่บริษัทเทคโนโลยีต่างพากันออกแบบชิป เอ ไอ เพื่อใช้งานเองจะกระทบ Nvidia หรือไม่ เขาบอกว่าออกแบบชิปได้ ก็ไม่ได้แปลว่าจะ deploy ใช้งานได้ ไม่ยืนยัน มิสเตอร์ Beast กำลังเจรจารับเงินจากนักลงทุนมูลค่าบริษัทอยู่ที่ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ บลูมเบิร์กอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องบอกว่า มิสเตอร์ Beast ยูทูบเบอร์ชื่อดังกำลังเจรจากับที่ปรึกษาทางการเงิน เพื่อขอรับเงินจากนักลงทุน ซึ่งวางเป้าหมายที่มูลค่ากิจการประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ จิมมี่โดนัลสันหรือมิสเตอร์ Beast วางแผนนำเงินจากนักลงทุนมาใช้ขยายธุรกิจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับส่วนการผลิตคอนเทนต์ลงช่อง YouTube ธุรกิจช็อกโกแลต Feastables หรือแบรนด์ขนมลัลลี่ โดยภาพรวมของบริษัทนั้นมีกำไรและมีรายได้ในปีที่แล้วมากกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ มิสเตอร์ Beast เพิ่งมีรายการทาง Amazon Prime Video ชื่อว่า Beast Game ซึ่ง Amazon บอกว่าเป็นรายการไม่มีบท ที่มีคนดูมากที่สุดของแพลตฟอร์ม แต่โดนัลสันให้สัมภาษณ์ในเวลาต่อมาว่าเขาขาดทุนจากการทำรายการนี้หลายสิบล้านดอลลาร์ จากทุนผลิตที่ Amazon ให้มา หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่ายินดีที่จะขาดทุนเพื่อให้ซีซั่นหนึ่งออกมาดีที่สุด และจะเป็นประโยชน์ต่อวงการยูทูบเบอร์ต่อไป Meta มีแผนออกแอปแยก Meta เอ ไอ สำหรับใช้งานแชทบอท เอ ไอ โดยเฉพาะ Meta มีแผนออกแอปตัวใหม่สำหรับใช้งาน Meta เอ ไอ โดยเฉพาะ คาดว่าแอปนี้จะออกมาภายในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ เพื่อให้เป็นไปตามกลยุทธ์บริษัทที่ต้องการขึ้นเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ ภายในปีนี้ Meta ออกบริการ Meta เอ ไอ ที่เป็นแชทบอทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีความสามารถตามแชทบอท เอ ไอ ที่คุ้นเคยกัน ทั้งสนทนา โต้ตอบให้ข้อมูล สร้างรูปภาพตามกำหนด จากนั้นได้เพิ่ม Meta เอ ไอ เข้ามาในบริการโซเชียลทั้ง Facebook Messenger Instagram และ WhatsApp ซึ่งทำให้ Meta เอ ไอ เข้าถึงผู้ใช้งานที่มีอยู่เป็นพันล้านคนทันที ไอเดียสร้างแอปแยก Meta เอ ไอ ไม่ได้เป็นของใหม่ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Meta เคยตอบความเห็นผู้ใช้งาน Threads ที่เสนอให้ทำแอปแยก Meta เอ ไอ โดยมองว่าช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถจัดการข้อมูล ปรับแต่งโมเดลที่ใช้ ตลอดจนจัดการฮาร์ดแวร์ที่มาเชื่อมต่อได้ครบถ้วนในที่เดียว ซึ่งซักเคอร์เบิร์กก็ตอบด้วยอีโมจิ หนึ่งร้อย รายงานของ ซี เอ็น บี ซี บอกว่า Meta ยังมีไอเดียทำบริการสมัครสมาชิกสำหรับการใช้งานที่มากขึ้นในรูปแบบเดียวกับบริการแชทบอท เอ ไอ ของบริษัทอื่นด้วย ปัจจุบันบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ต่างออกแอปแยกสำหรับให้บริการแชทบอท เอ ไอ โดยเฉพาะทั้ง Gemini ของ Google หรือล่าสุดคือ Grok ของ เอ็กซ์ เอ ไอ แซม อัลแมนประธานเจ้าหน้าที่บริหาร OpenAI ที่น่าจะต้องแข่งขันโดยตรง ถ้า Meta มีแอปแยก Meta เอ ไอ ออกมาจริงแสดงความเห็นว่า หรือเราต้องทำแอปโซเชียลย้อนกลับไปสู้กับเขาดี ทั้งนี้ Meta ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นต่อข่าวดังกล่าว Amazon เปิดตัว Ocelot ชิปควอนตัมต้นแบบ ใช้เทคนิคใหม่ลด Error ได้โดยไม่ต้องเพิ่มคิวบิต Amazon เปิดตัว Ocelot ชิปควอนตัมต้นแบบที่บริษัทพัฒนาขึ้น โดยตั้งเป้านำมาใช้งานแก้ไขความผิดพลาดบนควอนตัมกับบริการ เอ ดับเบิลยู เอส Amazon บอกว่า Ocelot มีจุดเด่นหลายอย่าง ทั้งการแก้ไขความผิดพลาดแบบ bosonic ซึ่งทำได้ดีกว่าแนวทางคิวบิตแบบเดิม ใช้ gate แบบ noise bias ทำให้ได้การประหยัดต่อขนาดของฮาร์ดแวร์ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของควอนตัมคอมพิวเตอร์เชิงพาณิชย์ และมีเวลา bit flip ประมาณ หนึ่ง วินาที Ocelot พัฒนาด้วยเทคโนโลยีคิวบิตเรียกชื่อว่าแบบ cat ซึ่งมีที่มาจากแมวของชเรอดิงเงอร์ บอกว่าเป็นวิธีสร้างชิปควอนตัมที่ทนต่อความผิดพลาดได้มากกว่า โดยไม่ต้องเพิ่มจำนวนคิวบิตให้มากขึ้น แต่ใช้การเพิ่มจำนวนโฟตอนใน oscillator ทำให้อัตราความผิดพลาด bit flip มีน้อยมาก และหากเพิ่มพลังงานใน oscillator เข้าไปอีกก็จะลดข้อผิดพลาดได้ยิ่งขึ้น OpenAI เปิดตัว จี พี ที สี่จุดห้า โมเดล เอ ไอ ตัวใหม่ ขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยพัฒนามา OpenAI เปิดตัว จี พี ที สี่จุดห้า โมเดล เอ ไอ ภาษาขนาดใหญ่ตัวใหม่ ซึ่ง OpenAI บอกว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยพัฒนามาทั้งขั้นตอน Pre-train และ Post-train ทำให้สามารถตอบคำถามและเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ได้กว้างขึ้น จุดเด่นของ จี พี ที สี่จุดห้า ที่ OpenAI บอกคือการตอบคำถามที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น มีวิธีการตอบคำถามที่มีความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว ดีขึ้นมาก จึงทำงานได้ดีในการช่วยแก้ไขปรับปรุงงานเขียน หรืออธิบายวิธีการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และมีความหลอนน้อยลง แซม อัลแมน ซี อี โอ ของ OpenAI บอกว่า เท่าที่เขาได้ใช้งาน จี พี ที สี่จุดห้า พบว่าเป็นแชทบอทที่มีความคิดความอ่านที่ดี ให้คำแนะนำที่ดีกับเขาได้ ส่วนการอัปเดตให้ผู้ใช้งานนั้นจะทยอยทำเป็นกลุ่ม เนื่องจากเป็นโมเดลที่มีต้นทุนสูงมากกว่าที่เคยมี หากปล่อยชุดใหญ่ก็เกรงว่า จี พี ยู ที่มีจะไม่เพียงพอ ซึ่งบริษัทกำลังรอของล็อตใหม่อีกหลายแสนตัวอยู่ จี พี ที สี่จุดห้า ไม่ใช่โมเดลรุ่นที่มีความก้าวหน้าที่สุด แต่เป็นโมเดลที่ปรับปรุงรายละเอียดการทำงานเช่น สามารถค้นข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน รองรับการอ่านไฟล์ที่อัปโหลด โดยผลการทดสอบนั้นยังแพ้ โอ วัน และ โอ สี่ mini ในเรื่องการคิดที่เป็นเหตุผลเป็นขั้นตอน แต่การตอบคำถามแบบทันทีทำได้ดีกว่า และมีอาการหลอนน้อยกว่า จี พี ที สี่จุดห้า เริ่มเปิดให้ทดสอบใช้งานในสถานะพรีวิวงานวิจัย เริ่มที่ลูกค้ากลุ่มโปรก่อน ส่วน Plus และทีมจะได้ใช้งานสัปดาห์หน้า จากนั้นเป็น Enterprise และ Edu ตามลำดับ ทั้งนี้คุณสมบัติบางอย่างจะไม่รองรับเช่น Voice Mode วิดีโอ และการแชร์หน้าจอ Microsoft ปล่อย Phi โฟร์ เอ ไอ ฟังเสียง อ่านภาพ ตอบข้อความได้ ทำคะแนนเทียบชั้น Gemini สองจุดศูนย์ Flash Microsoft ปล่อยโมเดลปัญญาประดิษฐ์ แอล แอล เอ็ม Phi โฟร์ รุ่นล่าสุดออกมา สาม รุ่นย่อยได้แก่ Phi โฟร์ Phi โฟร์ Multimodal และ Phi โฟร์ Mini ชูจุดเด่นความสามารถเทียบเท่ากับโมเดลที่ขายเป็น เอ พี ไอ ในตลาด ขณะที่โมเดลมีขนาดเล็กสามารถรันได้เองในบ้านได้ ตัว Phi โฟร์ พื้นฐานนั้นมีขนาด สิบสี่ บี ใกล้เคียงกับ Qwen สองจุดห้า ถึง สิบสี่ บี แต่คะแนนทดสอบนั้นขึ้นไปถึงระดับ Qwen สองจุดห้า ถึง เจ็ดสิบสอง บี แถมยังเก่งกับปัญหาคณิตศาสตร์เป็นพิเศษ แซงหน้า Gemini หนึ่งจุดห้า Pro ไปเล็กน้อย แต่โมเดลรองรับ Input เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โทเค็น Phi โฟร์ Multimodal เป็นรุ่นแยกออกมามีขนาดเพียง ห้าจุดหก บี แต่รองรับ Input ทั้งเสียง ภาพ และข้อความ ผลทดสอบการอ่านภาพนั้นแซงโมเดลอย่าง Gemini สองจุดศูนย์ Flash คุณภาพการทำ โอ ซี อาร์ ระดับเดียวกับ Gemini สองจุดศูนย์ Flash Lite Claude สามจุดห้า Sonnet รวมถึงการแปลงเสียงเป็นข้อความก็ทำได้แม่นยำ Phi สาม แปด mini เป็นรุ่นเล็กที่สุดขนาด สามจุดแปด บี รับและตอบเป็นข้อความอย่างเดียว แต่รองรับ Input ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โทเค็น เน้นประสิทธิภาพการทำตามคำสั่ง การเรียกใช้เครื่องมือ ทำให้สามารถฝังเข้าไปในโปรแกรมต่างๆ เพื่อเป็นผู้ช่วยได้ โมเดลทั้งหมดเปิดให้ดาวน์โหลดด้วย license เอ็ม ไอ ที สามารถใช้งานได้อิสระ Salesforce รายงานผลประกอบการไตรมาส รายได้โต แปดเปอร์เซ็นต์ปิดดีล Agentforce กับลูกค้าแล้วกว่า สามพัน ราย Salesforce รายงานผลประกอบการของไตรมาสที่ สี่ ตามปีการเงินบริษัท สองพันยี่สิบห้า สิ้นสุดเดือนมกราคม รายได้รวม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์จากช่วงเดียวกันในปีก่อน โดยมีกำไรสุทธิตามบัญชี GAAP หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ล้านดอลลาร์ รายได้หลักของ Salesforce มาจากส่วน Subscription and Support มีรายได้ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เช่นกัน Salesforce บอกว่าบริการ Agentforce สำหรับสร้างเครื่องมือผู้ช่วย เอ ไอ มีการตอบรับที่ดี บริษัททำข้อตกลงกับลูกค้าที่จ่ายเงินมาแล้วมากกว่า สามพัน ราย ความสามารถในการทำงานของ Agentforce นั้นวัดได้จากบริการ support ลูกค้าของ Salesforce เองที่ help dot salesforce dot com ได้รองรับการสนทนากว่า สามแสนแปดหมื่น ครั้ง สามารถปิดเคสได้เอง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์และมีเพียง สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เรียกหาพนักงานที่เป็นคนมาช่วยเหลือ ซี อี โอ Salesforce กล่าวในช่วงแถลงผลประกอบการว่าบริษัทเทคโนโลยีต่างบอกว่าตนมี เอ ไอ Agent แต่ไม่มีใครทำให้ลูกค้าใช้งานได้ในสเกลใหญ่แบบที่ Salesforce ทำได้ Alibaba Cloud ปล่อย เอ ไอ สร้างวิดีโอ Wan สองจุดหนึ่ง สร้างวิดีโอคุณภาพสูงแบบ Open Source Alibaba Cloud เปิดตัวชุดโมเดลปัญญาประดิษฐ์สร้างวิดีโอ Wan สองจุดหนึ่ง สำหรับการสร้างวิดีโอในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ข้อความเป็นวิดีโอ ภาพเป็นวิดีโอ แก้ไขวิดีโอเดิม ข้อความเป็นภาพ และสร้างเสียงจากวิดีโอ โมเดลรุ่นเล็กสุดของกลุ่มนี้คือ ที ทู วี หนึ่งจุดสาม บี สามารถรันในการ์ด Nvidia สี่ศูนย์เก้าศูนย์ และยังได้ความละเอียดวิดีโอถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่โมเดลรุ่นหลักนั้นมีขนาด สิบสี่ บี ที่ต้องใช้การ์ดขนาดใหญ่ เช่น เอช หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอช แปดร้อย หรือหลายการ์ดทำงานร่วมกัน ทีมงานใช้ผู้ประเมินเทียบวิดีโอกับปัญญาประดิษฐ์คู่แข่ง โดยไม่ได้เปิดเผยว่าเทียบกับใครบ้าง แต่พบว่าเอาชนะได้ สาม ใน สี่ โมเดลที่นำมาเทียบ ความเด่นของ Wan คือวิดีโอมีความต่อเนื่อง ความเคลื่อนไหวถูกหลักฟิสิกส์ คะแนนทดสอบรวมเหนือกว่า Sora ของ OpenAI สามารถดาวน์โหลดโมเดลทั้งหมดได้จาก Hugging Face หรือดูวิดีโอที่สร้างจาก Wan ได้ใน VividHub YouTube ประกาศสถิติมีคนดูคอนเทนต์ประเภทพอดแคสต์มากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนต่อเดือน YouTube ประกาศสถิติการรับฟังชมพอดแคสต์บนแพลตฟอร์ม โดยมีจำนวนคนดูมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนต่อเดือน สะท้อนว่า YouTube กลายเป็นแพลตฟอร์มสำคัญที่เป็นช่องทางของคอนเทนต์พอดแคสต์ที่ครีเอเตอร์ควรให้ความสำคัญ YouTube บอกว่าเทรนด์ตอนนี้คือการจัดรายการพอดแคสต์ที่มีวิดีโอให้รับชมได้ด้วย ยืนยันได้จากสถิติว่าในอเมริกา YouTube เป็นช่องทางยอดนิยมของพอดแคสต์ ตัวเลขที่น่าสนใจคือการรับชมพอดแคสต์ผ่านอุปกรณ์ในห้องนั่งเล่น เช่นทีวีหรืออื่นๆ YouTube บอกว่ามีมากกว่า สี่ร้อย ล้านชั่วโมงต่อเดือน YouTube ปรับปรุงการแสดงโฆษณาแบบแทรกระหว่างคลิป ระบบจะเลือกจังหวะเล่นโฆษณาที่เหมาะสมขึ้น YouTube แจ้งครีเอเตอร์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวิธีแสดงโฆษณาแบบแทรกระหว่างคลิป โดยมีเป้าหมายให้การแทรกโฆษณามีคุณภาพที่ดีขึ้น ปรากฏในจังหวะที่เหมาะสม เช่นวิดีโอกำลังหยุดพักเนื้อหาหรือเปลี่ยนเข้าเนื้อหาถัดไป ไม่แทรกขึ้นมาระหว่างการพูดหรือการสนทนา ซึ่ง YouTube บอกว่าทำให้คนดูรู้สึกถูกขัดจังหวะ จนอาจปิดวิดีโอนั้นไปเลย สำหรับครีเอเตอร์ที่กำหนดการแสดงโฆษณา mid-roll แบบให้ YouTube แสดงอัตโนมัติอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพราะ YouTube จะปรับวิธีแทรกโฆษณาให้เอง แต่ถ้าครีเอเตอร์กำหนดตำแหน่งโฆษณาเองแบบ manual YouTube จะแสดงข้อความเตือนให้แก้ไขใน YouTube Studio หากมองว่าตำแหน่งโฆษณาที่ระบุเป็นการขัดจังหวะคนดู คำเตือนนี้รวมถึงวิดีโอที่อัปโหลดก่อน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ด้วย การเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป YouTube บอกว่าโฆษณาที่กำหนดตำแหน่งอัตโนมัติมีโอกาสถูกแสดงผลมากขึ้น ขณะที่โฆษณาที่ระบุตำแหน่งเอง และอยู่ในตำแหน่งที่มองว่าขัดจังหวะ โอกาสแสดงผลก็จะลดลง Amazon เปิดตัว Alexa Plus ผู้ช่วยดิจิทัลที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่ โยนเอกสารให้ช่วยอ่าน ค้นหาวิดีโอใน Prime Video เล่าเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด Amazon เปิดบริการ Alexa Plus ผู้ช่วยดิจิทัลที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่แบบเดียวกับ ChatGPT Plus Gemini Advanced หรือ Claude Pro แต่อาศัย Ecosystem ของ Amazon เต็มรูปแบบ ทั้งลำโพง Echo โทรทัศน์ไฟทีวี บริการสตรีมมิ่ง Prime Video และกล้องวงจรปิด Ring ทาง Amazon ไม่เปิดเผยว่าใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่ตัวใดบ้างในการสร้าง Alexa Plus แต่ระบุว่าเลือกใช้ตามงานที่ทำอยู่ แบบเดียวกับ Apple Intelligence แต่ที่เปิดเผยว่าใช้งานคือ Nova ของ Amazon เอง และ Claude ของ Anthropic ฟีเจอร์สำคัญของ Alexa Plus ได้แก่ สร้างระบบอัตโนมัติหรือ routine ได้ซับซ้อนขึ้นโดยสั่งด้วยเสียงเท่านั้นไม่ต้องใช้แอป ค้นหาวิดีโอด้วยคำบรรยายเช่น หาหนังที่แบรดลีย์คูเปอร์ร้องเพลงคู่ ก็จะเลือกหนังและเวลามาเล่นได้เลยบนไฟทีวี สรุปเหตุการณ์รอบบ้านจากกล้อง Ring โดยต้องอาศัยบัญชีเสียเงินของ Ring คู่กัน สามารถถามเหตุการณ์ประจำวันเช่น มีใครเอาขยะไปทิ้งหรือยัง อ่านเอกสารแทนเรา ผู้ใช้สามารถส่งเอกสารเข้าไปเก็บใน Alexa Plus ได้เรื่อยๆ และถามความรู้ในนั้นกลับมา เช่นข้อกำหนดของหมู่บ้าน สั่ง forward อีเมลเข้า Alexa Plus เพื่อถามคำถามต่างๆ ภายหลัง สรุปข่าวจากแหล่งต่างๆ ที่ Amazon ทำข้อตกลงไว้ เช่น Associated Press Reuters Time ยู เอส เอ Today Politico นอกจากนี้ยังมีข้อมูลตลาดหลักทรัพย์ต่างๆ และข้อมูลกีฬา นอกจากความสามารถใน Alexa Plus เองแล้ว ทาง Amazon ยังประกาศ Alexa เอ ไอ Multi Agent เอส ดี เค เตรียมเปิดให้บริการอื่นๆ เข้ามาเชื่อมกับ Alexa Plus ได้ เช่นเมื่อเรานัดเพื่อนกินข้าว ก็อาจจะจองร้านอาหารผ่าน OpenTable และจอง Uber เตรียมเดินทางไว้พร้อมกัน หรือหากทำอาหารก็สั่งวัตถุดิบจาก Whole Foods ผ่าน Grubhub ได้เลย Alexa Plus ราคาเดือนละ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ แต่แถมให้สมาชิก Prime ฟรีต้องใช้งานผ่าน Echo Show แปด สิบ สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด โดยผู้มีสิทธิ์ใช้งานจะค่อยๆ ได้ฟีเจอร์นี้ อินโดนีเซียยกเลิกคำสั่งแบน iPhone สิบหก แล้ว หลัง Apple ตกลงเพิ่มการลงทุนในประเทศ เป็นไปตามรายงานข่าวที่ออกมาเมื่อวาน Apple ได้ลงนามข้อตกลงกับรัฐบาลอินโดนีเซียที่จะลงทุนเพิ่มเติมในประเทศ ทำให้บริษัทสามารถขาย iPhone สิบหก ในประเทศได้ หลังจากถูกแบนหลายเดือนก่อนหน้านี้ รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียแถลงว่าทางการกำลังออกใบอนุญาตเพื่อให้ Apple สามารถขายสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในประเทศได้ จากก่อนหน้านี้อินโดนีเซียสั่งแบน iPhone สิบหก ในประเทศ เนื่องจากต้องการให้ Apple เพิ่มการลงทุนในประเทศ ซึ่งมีข่าวว่าทั้งสองฝ่ายหาข้อตกลงได้แล้วเมื่อวานนี้ Apple แถลงว่าบริษัทมีความยินดีที่จะขยายการลงทุนในอินโดนีเซีย และนำสินค้านวัตกรรมรวมทั้งสมาร์ทโฟนในตระกูล iPhone สิบหก ตลอดจน iPhone สิบหก อี รุ่นล่าสุดมาขายให้กับลูกค้าในอินโดนีเซีย ข้อตกลงของ Apple มีการลงทุนในประเทศหลายอย่าง รวมทั้งการตั้งโรงงาน AirTag ที่เกาะบาตัม โดย Luxshare ซัพพลายเออร์หลักของ Apple จะลงทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ใช้แบตเตอรี่ที่ผลิตในอินโดนีเซีย รวมทั้งตกลงศึกษาแผนตั้งโรงงานผลิต AirPods Max เพิ่มเติม นอกจากนี้ Apple จะลงทุนด้านอื่นเพิ่มด้วยเงินสดอีก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ เดนมาร์กออกกฎหมายห้ามนักเรียนประถม มัธยมต้นใช้โทรศัพท์มีผลตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่โรงเรียน รัฐบาลเดนมาร์กเตรียมผ่านกฎหมายบังคับนักเรียนในโรงเรียนระดับชั้นเทียบเท่ากับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาต้น ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ มีผลตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน รวมถึงกิจกรรมชมรมหลังเลิกเรียน แนวทางของเดนมาร์กเป็นไปในทิศทางเดียวกับประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปที่ต้องการจำกัดการใช้สมาร์ทโฟนในเด็ก รวมทั้งการใช้งานโซเชียลมีเดีย รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการของเดนมาร์กกล่าวว่ากฎหมายนี้เป็นการนำพื้นที่สำหรับพัฒนาการด้านการศึกษาของเด็กกลับคืนมา เพราะโรงเรียนไม่ควรเป็นส่วนขยายของห้องนอนจากที่บ้าน กฎหมายนี้มีข้อยกเว้นให้กับเด็กนักเรียนพิเศษที่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ ขณะที่ข้อห้ามนั้นครอบคลุมไม่ให้ใช้งานแม้ในช่วงพักกลางวัน ซึ่งคณะกรรมการพิจารณากฎหมายนี้บอกว่าให้เปรียบเทียบสมาร์ทโฟนเหมือนกับบุหรี่ นั่นคือไม่ควรให้เข้าถึงเด็กเยาวชนก่อนเวลาอันควรนั่นเอง หลายประเทศในยุโรปมีกฎหมายจำกัดการใช้สมาร์ทโฟนในเด็กเช่นกัน ฝรั่งเศสห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ใช้โทรศัพท์ในโรงเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ส่วนนอร์เวย์ห้ามเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปีใช้งานโซเชียลมีเดียทุกกรณี ทั้งนี้หลายประเทศในยุโรปกำลังศึกษาข้อมูลว่าควรออกกฎหมายห้ามเด็กต่ำกว่า สิบสาม ปีมีโทรศัพท์มือถือของตนเองหรือไม่ด้วย SanDisk แยกตัวจาก Western Digital เสร็จสิ้นแล้ว กลับเข้าขายหุ้นใน NASDAQ Western Digital และ SanDisk แยกบริษัทกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถือเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งของ SanDisk นับจากถูก Western Digital ซื้อกิจการในปี สองพันสิบหก Western Digital ประกาศแผนการแยกบริษัทเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยให้เหตุผลว่าธุรกิจฮาร์ดดิสก์กับ Flash Storage มีธรรมชาติแตกต่างกัน หลังจากใช้เวลาปรับโครงสร้างบริษัทอยู่ประมาณปีกว่าๆ ตอนนี้ SanDisk กลายเป็นบริษัทอิสระที่ Western Digital ยังมีหุ้นอยู่บางส่วน และเข้าขายหุ้นในตลาด NASDAQ เรียบร้อยแล้ว SanDisk เพิ่งเปลี่ยนโลโก้บริษัทใหม่เพื่อแสดงว่าเข้ายุคสมัยใหม่ด้วย ซี อี โอ ของ Western Digital ตามมาเป็น ซี อี โอ ของ SanDisk ต่อ ส่วนตัวบริษัทแม่ Western Digital แต่งตั้งผู้บริหาร Irving Tan ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ แทน Framework ใช้ชิป AMD แพ็คขายเป็น พี ซี สำหรับรัน เอ ไอ RAM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ Framework ผู้ผลิต พี ซี แบบซ่อมง่าย เปิดตัว พี ซี Desktop รุ่นใหม่ โดยใช้ชิป AMD Strix Halo ที่ภายในเป็น ซี พี ยู Zen ห้า พร้อมส่วนกราฟิกอีก สี่สิบ หน่วยประมวลผลย่อย ความได้เปรียบสำคัญคือหน่วยความจำแบบ Unified Memory ขนาดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ทำให้สามารถรันโมเดลปัญญาประดิษฐ์ขนาดใหญ่ๆ เช่น DeepSeek ตัวเต็ม แม้ว่า Framework จะพยายามคงแนวทางคอมพิวเตอร์ซ่อมง่าย แต่ Framework Desktop ก็บัตรกรี ซี พี ยู และ RAM กับบอร์ดโดยตรง ทำให้อัปเกรดได้จำกัดเฉพาะ Storage เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกซื้อเฉพาะเมนบอร์ดอย่างเดียวเพื่อไปทำคลัสเตอร์ ทาง Framework เทียบเดสก์ท็อปรุ่นนี้กับ Nvidia Digit คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กสำหรับรัน เอ ไอ ที่ให้แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เหมือนกัน แต่ Digit นั้นราคาเริ่มต้น สามพัน ดอลลาร์ สำหรับเครื่องของ Framework รุ่นนี้ถูกกว่าพอตัวแม้ว่าจะไม่มีเบนช์มาร์กเพื่อเทียบประสิทธิภาพกัน ตัวบอร์ดมีสล็อต พี ซี ไอ อี แต่ตัวเคสไม่มีช่องเสียบให้ ดังนั้นคนที่ต้องการทำคลัสเตอร์จริงจังเช่นต้องการเพิ่มการ์ดเน็ตเวิร์กความเร็วสูง อาจจะต้องหาซื้อการ์ดเสริมเอง ตัวเครื่องมี สาม รุ่นย่อย AMD Ryzen เอ ไอ Max สามร้อยแปดสิบห้า RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ AMD Ryzen เอ ไอ Max Plus สามร้อยเก้าสิบห้า RAM หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ AMD Ryzen เอ ไอ Max Plus สามร้อยเก้าสิบห้า RAM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ตอนนี้มีให้ลงชื่อเข้าคิว ส่งมอบเร็วที่สุดไตรมาส สาม ปีนี้ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ